น กัปตันครับ กัปตันครับ กัปตันมองพี่มิมี่ กัปตันครับมองนี่หน่อย มองกล้องหน่อยนะ ไอ้คนหล่อเนี่ย คนหล่อเนี่ย <laughs> ปวดฉี่ใช่ไหม ปวดฉี่ใช่ไหมเนี่ยหื อยากงับแต่ยายอยากงับแต่มือยาย ไอ้คนหล่อ วันนี้ยายไม่ให้ลงน้ำยายขี้เกียจเช็ดตัวให้แล้วยายไม่ให้ลงน้ำวันนี้ต้องเป็นหมาสะอาด วันนี้ต้องเป็น เจ้าชายกัปตัน ผู้เลอโฉมเจ้าชายกัปตัน ผู้ หล่อ เท่ smart ขนาดแลบลิ้นยัง smart เลยตัน ตันครับมองกล้องหน่อยครับ อาบ มันมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะไม่เห็นมีเห็บมีอะไรเลยเก่าดีดีสงสัยรำคาญสายเนี่ย สายเกี่ยวเนี่ย